สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม มาพบกับแนวทางหวยฮานอยครับผม งวดประจำวันที่สาม สามเดือนสี่ปีหกเจ็ดนะครับผม อ่ะก็จะมี ฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็ฮานอยสูตรแยกนะครับผม ก็มาเริ่มจากฮานอย ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับผม ฮานอยสูตรเม็ดเดียวก็มี เอ่อมีสามฮานอยนะครับผม พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี สามนอยนะครับผม พิเศษปกติ วี ไอ พี เด่นนะครับผม เด่นนะครับผมผมให้สามนะ วันที่สามก็ต้องก็ต้องเป็นสามครับผม <laughs> เกี่ยวกันไหม เกี่ยวกันไหมเนี่ย สามนะครับผม อ่ะสามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามสี่สามห้า สามแปด สามเก้า สามสอง เน้นนะครับผมสามศูนย์สามหกสามห้าสามเจ็ด สามศูนย์สามหกสามห้าสามเจ็ดนะครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยสุดแยกนอยนะครับผม ฮานอยสุดแยกนอยมาเริ่มจากฮานอยแรกครับผมฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับผมงวดนี้ เด่นหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองนะครับผมหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งหก สองเจ็ดสองเก้าสองหก ตัวกันนะครับผมหนึ่งสี่สองสี่ หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งแปด ตัวฟันนะครับผมเป็นเลขหนึ่ง ตัวเน้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกแล้วก็สอง สองเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกสองเจ็ดนะครับผม อ่ะโอเคน้อยแรกครับผมก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นฮานอยพิเศษนะครับผม วันนี้ตัวเด่นเหมือนเหมือนกันนะครับผม ถ้ามันถ้าเหมือนกันก่อนนะครับนะถ้าเหมือนกันนี่โอกาสที่จะมาก็คิดว่าน่าจะดีกว่านะ ถ้าเด่นเหมือนกันนะ สามครับผมสามกับหก สามกับหกนะครับผมสามศูนย์สามสี่ สามห้าครับผม หกศูนย์หกสี่ หกห้า กันไว้ด้วยเนาะ สามเก้าครับผมหกเก้า สามเจ็ดแล้วก็หกเจ็ด ตัวฟันนะครับผมสามตัวเน้นสามศูนย์สามสี่สามห้า แล้วก็หกศูนย์นะครับผม สามศูนย์สามสี่สามห้าหกศูนย์นะครับ อ่ะโอเคครับผมก็เรียบร้อย ต่อไปนะครับผมถ้าหากไม่ทันนะครับผมก็ แคปหน้าจอไว้ได้นะครับนะ ต่อไปนะครับผม ฮานอยปกติ เด่นนะครับผม นี่แหละสามกับหก สามกับหกนะครับ ก็จะมีสามศูนย์ครับผม สามเจ็ด สามแปด อ่าหกศูนย์ หกเจ็ดแล้วก็หกแปด กันนะครับผมสามสอง หกสอง สามเก้าหกเก้าครับผม พี่พี่ท่านใดทุนเยอะนะจับอีกตัวนะครับผมนะสามสี่หกสี่นะ ถ้าทุนเยอะนะถ้าหากไม่เยอะก็ ไม่ต้องจับนะครับผม ตัวฟันนะครับผมเป็นเลขสาม สามศูนย์สามเจ็ดสามแปด แล้วก็หกศูนย์นะครับผม โอเคครับผมก็ จบลงไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย สุดท้ายนะครับผม วี ไอ พี วันนี้ครับผม เดนสามกับหก สามกับหกนะครับผมสามเจ็ด สามสี่ สามแปด หกเจ็ดหกสี่หกแปด ตัวกันนะครับผมสามสองหกสอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้มันของปกติใช่ไหม สามเจ็ดสามสี่สามแปด สามศูนย์นะครับผม สามศูนย์หกศูนย์สามห้าครับผม แล้วก็สามหนึ่ง โอเคครับผม ตัวฟันนะครับผมสาม สามเจ็ด สามสี่ สามแปด แล้วก็หกเจ็ดนะครับผม อ่ะโอเคครับผมก็จบจบลงไปแล้วครับผมสำหรับ ฮานอยนะครับผมของวันที่สามเดือนสี่ครับผม อ่ะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ